คะ
เจ้าบ่าวตอบก่อนนะครับว่าคำมั่นสัญญาที่จะให้กับทุกท่านในที่นี้นะครับ แล้วก็เจ้าสาวด้วยนะครับเจ้าบ่าวตอบเลยจะมีคำมั่นสัญญาอย่างไรที่จะดูแลเอ๋ยังไงจะรักเอ๋ยังไงนะครับ
ก็ คือ ตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้คือทุกๆวันที่ผ่านมาแล้วก็ พยายามทำดีให้กัน พยายามทำดีให้กันในทุกๆวันอะไรเงี้ยครับ ก็ อย่างที่บอกว่ามันค่อยๆเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็สัญญาครับสัญญาป๊าป๊ามาม่าสัญญา กงอาม่าสัญญากูอีอะไรเงี้ยทุกๆคนที่เกี่ยวข้องว่าแบบ ก็ต่อไปเนี้ยคือ ไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่าคำว่า จะรักเอ๋ต่อไปทุกๆวันทุกๆวันเนี้ยครับ
ครับตอนนี้สวัสดีทุกท่านนะครับ
เจ้าบ่าวตอบแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นปรบมือให้เจ้าบ่าวหน่อยนะครับ
เรากำลังมาอยู่ในงาน ฉลองมงคลสมรสระหว่าง
เป็นคำตอบที่โอเคอีกแล้วนะครับทีนี้แล้วเป็นเจ้าสาวล่ะครับ
ทานิการ
เจ้าสาวจะมีคำมั่นสัญญาอย่างไรให้กับเจ้าบ่าวแล้วก็
และภูริศนะครับที่ ห้องแอมไฟเมืองทองธานี
ญาติๆในที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรติด้วย
วันนี้วันที่ 30 เมษายน 2558 นะครับ
อย่างแรกเอ๋ก็อยากจะ บอกเลยว่า
ตอนนี้พิธีกรบนเวทีนะครับกำลัง
ขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้เอ๋เป็นวันนี้
สัมภาษณ์ บ่าวสาวอยู่ว่า
แล้วก็
จะสัญญาในเรื่องความรักนี้อย่างไรนะครับ
สิ่งที่เอ๋จะทำ จากวันนี้จนตลอดไปก็จะทำ อย่างนั้นเสมอจะดูแลแล้วก็รักแล้วก็เข้าใจ แล้วก็ให้อภัยเขาเสมอ
โอเคปรบมือให้กับคำตอบของเจ้าสาวหน่อยนะครับ สรุปง่ายๆก็คือว่าก็คงจะต้องมีความเอาใจใส่และก็ความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ชีวิตคู่ก็จะยืนยาวนะครับ อย่างกับคำอวยพรของทั้งสองท่านประธานนะครับ ที่ได้มาอวยพรบนเวทีนี้นะครับ เอาละครับ ตรงนี้ก็จะขอให้กับคู่บ่าวสาวนะครับ ได้กล่าวคำขอบคุณกับท่านประธาน แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรติในที่นี้ด้วยนะครับขอเชิญเจ้าบ่าวก่อนนะครับ
ก็ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณป๊าป๊ามาม่าเอ๋นะครับ แล้วก็ คือป๊าป๊ามาม่าเอ๋ที่ทำให้เอ๋เป็นเอ๋ในวันนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณป๊าป๊ามาม่าผม อากงอาม่า ที่ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นอากูไออีทุกๆคน ช่วยเหลือแบบเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง ทั้งหมดทุกๆคนคืองานวันนี้ ใจให้มันเกิดขึ้น คือผมก็รู้สึกว่าภาพวันนี้มันจะเป็นภาพที่แบบเราก็จะจำไป ตลอดครับ
โอเคปรบมือหน่อยนะครับคำขอบคุณนี้นะครับซาบซึ้งนะครับโอเคเจ้าสาวล่ะครับ
ค่ะอย่างแรกนะคะเอ๋ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานทั้งสองฝ่ายนะคะที่อุตส่าห์สละเวลา ในวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณป๊าป๊ามามาเอ๋แล้วก็ขอบคุณ หลายๆใน ที่รักแล้วก็เข้าใจเอ๋ตลอดมา ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่อุตส่าห์มาร่วม
ครับบนเวทีกำลังมีการขอบคุณแขกที่มาร่วมในงานนะ
แม้ฝนจะตก ก็ตามก็ขอบคุณ
ตอนนี้เรามาดูบริเวณงานนะครับ มันมี
ชื่นใจนะครับปรบมือให้กับคำตอบของเจ้าสาวด้วยนะครับโอ้อันนี้ก็โอเคเลยนะครับก็คือวันนี้ฝนจะตกรถจะติดยังไงนะครับพวกเราทุกคนในที่นี้ก็พยายามมาเพื่อมาเป็นกำลังใจแล้วก็มาให้อวยพรกับคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับเอาละครับตรงนี้ก็
ผู้มาร่วมงานกันครับข้างนะครับ เต็มห้อง แอมไฟเมืองทองธานี
ไปนะคะเป็นพิธีการที่สำคัญนะคะก็คือการจุดเทียนแล้วก็เทียนมงคลนะคะขอโทษค่ะแล้วก็ตัดเค้กเพื่อฉลองเริ่มต้นชีวิตคู่ที่สดใสและเจริญรุ่งเรืองตลอดไปค่ะ
โอเคครับปรบมือหน่อยนะครับ โอเค
ครับต่อจากนี้บ่าวสาวนะครับจะมาร่วม ตัดเค้กในงานกำลังเดินลงจากเวทีมาสู่เค้กอันยิ่งใหญ่ เค้กใหญ่มากนะครับ ไกลสูงขึ้นไปจะชนเพดานของห้อง บ่าวสาวกำลังยืนอยู่บนเมฆนะครับ ครับกำลังตัดเค้กลงไปแล้วนะครับกำลังตัดเค้กไปแล้วปาดเค้กลงไป
งดงามและประทับใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับภาพนั้นความก็คงอาจจะจดจำไปตราบนานเท่านานนะครับ
ตอนนี้บ่าวสาวนะครับกำลังนำเค้กมอบให้กับ ประธาน คือดร.
เป็นการขอบคุณท่านประธานนะครับที่ท่านก็ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในค่ำคืนนี้นะครับทั้งสองท่านนะครับ
แสงไทยนะครับ ดร.แสงชัย โสตถีวรกุลนะครับ ครับตอนนี้ก็ ประธานพลเรือเอกสุวรรณตันสุวรรณรัตน์นะครับทางบ่าวสาวก็กำลังส่งเค้กให้
ครับแล้วก็มอบเค้กให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ
มอบให้กับ คุณนายนะครับของพลเรือเอกสุวรรณตันสุวรรณรัตน์
งามใช่ไหมครับเจ้าสาวของเรานะครับ
ครับตอนนี้บ่าวสาวนะครับกำลังนำเค้กมอบให้กับบิดามารดาของตัวเองนะครับ
เจ้าบ่าวหล่อไหมครับคุณนาย
คือสมพงษ์แล้วก็ศรีพร อเนกสุวรรณกุล เป็นภาพที่สวยงามนะครับแสดงถึงความกตัญญู ต่อผู้มีพระคุณนะครับผู้บังเกิดเกล้า
ความประทับใจนี้นะครับก็ในช่วงเช้าก็มีพิธีหมั้นไปนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้คู่ครองที่ดีๆด้วยนะครับปรบมือหน่อยนะครับตอนนี้คู่บ่าวสาวของเราก็ได้ทำการ
ครับบ่าวสาวได้มอบเค้กให้กับ ตอนนี้จะป้อนเลยนะครับบ่าวสาวจะป้อนเลย <laughs> ป้อนให้คุณแม่ศรีอัมพรนะครับแล้วก็พ่อสมพงษ์
ตอนนี้ โอ้เจ้าบ่าวของเราตอนนี้ก็กำลัง
<laughs>
ป้อนเค้กคุณแม่ของเจ้าสาวนะครับปรบมือหน่อยนะครับคุณแม่ของเจ้าสาวก็กินเลยนะครับคำโตมากเลยนะครับตรงนี้คุณแม่ของเอก็ไม่ลดละนะครับก็คือแบบกินได้เลยนะครับตอนนี้ก็ป้อนให้คุณพ่อด้วยนะครับปรบมือหน่อยนะครับตอนนี้ก็ป้อนให้คุณพ่อด้วยนะครับเป็นเค้กที่หอมหวานนะครับแล้วก็มีความสุขเป็นอย่างยิ่งตอนนี้คู่บ่าวสาวของเราก็กำลังนำเค้กนะครับไปมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวนะครับ
แม่เจ้าสาวนะครับ ตอนนี้ บ่าวสาว กำลังนำเค้กมามอบให้ บิดา มารดาของฝ่ายเจ้าสาวนะครับ คือ คุณประเสริฐชัยอรวรรณกับคุณศรีนวลชัยอรนันท์นะครับ
ป้อนไหมครับเนี่ยจะป้อนไหมครับ
ตอนนี้จะป้อน
เจ้าสาวก็ป้อนคุณแม่ของน้องพิมพ์ด้วยนะครับ
ทั้งพ่อทั้งแม่นะครับจะป้อน
คำโตๆเลย
นี่ก็เป็นการแสดงความกตัญญูนะครับ แล้วก็จะประพฤติปฏิบัติตามพ่อแม่ที่เลี้ยงดูมา
อ้าปากกว้างเลยนะครับตบมือหน่อยนะครับ
ซึ่ง พ่อประเสริฐชัย
ตอนนี้เจ้าสาวของเราก็ป้อนเค้กให้กับคุณแม่ของน้องนิวนะครับหรือเจ้าบ่าวของเรานะครับแล้วกำลังจะป้อนให้กับคุณพ่อน้องนิวหรือ
อรวรรณกับ แม่ศรีนวลชัยอรวรรณ ก็เลี้ยงดูมาจนได้ สมรสกันในวันนี้
เจ้าบ่าวของเรานะครับ ปรบมือหน่อยนะครับจริงๆนะครับวันนี้ก็สุดจริงๆนะครับสวมก่อนนะคะภาพแห่งความซาบซึ้งนี้นะครับคงต้องเก็บไว้ไปตราบนานเท่านานจริงๆนะครับวันนี้ ค่ะ หายเหนื่อยกันนะครับยังไงก็อากูไว้อีนะครับแล้วคุณพ่อคุณแม่ของคู่บ่าวสาวนะครับแล้วก็ญาติทั้งหลายแหล่นะครับที่วันนี้ก็ช่วยกันจนวันนี้มีงานตรงนี้ให้สำเร็จรุ่ง
ครับขอจบตอนนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
เชิญคู่บ่าวสาวนะครับขึ้นบนเวทีสักหนึ่งท่าน